สวนอุบัติเหตุและอุบัติการณ์บนถนนนะครับ ก็จะมีการแต่งตั้งเอาผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ด้านต่างๆ มาดูกันนะครับ เพื่อกำหนดหลักเกณฑ์ดำเนินการตรวจสอบ สอบสวนอุบัติเหตุนะฮะแล้วก็เสนอแนะมาตรการเชิงป้องกันนะครับ พูดง่ายๆว่าจะเป็น lesson learn ว่าไปดูว่าอุบัติเหตุเนี่ยในเชิงลึกเนี่ยมันเกิดเพราะอะไร แล้วก็ขยายผลเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดในที่อื่นๆนะครับ เพราะว่าประเทศเรามีเรื่องของอุบัติเหตุทางถนนมากจริงๆนะครับ แล้วก็รวมถึงอุบัติการณ์ด้วยนะภาษาอังกฤษอุบัติเหตุก็เรียก accident อุบัติการณ์เขาเรียกว่า incident นะครับ กรรมการชุดนี้ก็จะเข้าไปเพื่อแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างนะครับ แล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีกในอนาคต ประเด็นที่6นะครับ ประเด็นสุดท้ายที่อยากจะไฮไลท์ให้ดูนะครับ ว่าในเนื้อหาสาระของร่างพรบฉบับนี้จะไปดำเนินการแก้ไขก็คือในเรื่องของการกำหนดอัตราความเร็ว ให้เป็นไปอย่างมีระบบและมีหลักการรองรับ ไม่ใช่อย่างในอดีตที่ผ่านมาที่รัฐมนตรีดีดนิ้วเปรี้ยงจะเปลี่ยนความเร็วเป็น 120 ทั่วประเทศ ทั้งที่ถนนบางเส้นมันออกแบบไว้สำหรับ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะนั่นยิ่งก่อให้เกิดความเสี่ยงแล้วก็อันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ แต่ตามระบบใหม่นะฮะ เนื่องจากเรามีการแบ่งรถไฮรัคีนะครับ ก็จะมีนิยามไว้อย่างชัดเจนว่าถนนออกแบบมาใช้ความเร็วเท่าไหร่นะฮะ ถ้าออกแบบมาใช้ความเร็วสูงก็จะต้องมี access น้อย ออกแบบมาใช้ความเร็วต่ำก็มี access ได้เยอะนะครับ แล้วก็ให้อำนาจไว้ที่คณะกรรมการนโยบายถนนนะครับ ในการกำหนดแต่ละสายทางนะครับ ว่าเร็วเท่าไหร่ไม่ใช่จำเป็นต้องเร็วเท่ากันในทุกเส้นทางนะครับ นั้นโดยสรุปนะครับ ร่างพรบถนนนะฮะจะมาแก้โครงสร้างการบริหารจัดการถนนใหม่ คืนอำนาจและงบประมาณสู่ท้องถิ่น แล้วก็คืนความปลอดภัยสู่ท้องถนน นั้นจากที่แถลงข่าวมาในวันนี้นะครับ ก็อยากจะสรุปนะครับ รวมถึงมีข้อเรียกร้องไปยังรัฐบาลนะครับ ประเด็นที่1เลยนะครับ นายกปัดตกร่างพรบถนน ซึ่งเป็นพรบที่สำคัญแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเกี่ยวข้องกับงบประมาณถึงปีละประมาณ 200,000 ล้านบาท แต่ไม่ให้เหตุผลครับ ข้อเรียกร้องที่เรียบง่ายนะครับ คือขอให้ท่านแสดงเหตุผลหน่อย มาปัดตกกันได้ยังไง ก็พรบนี้พรรคก้าวไกลก็ยื่นตามกระบวนการปกติ และเป็นอำนาจนิติบัญญัตินะฮะ ถึงแม้เราจะเป็นฝ่ายค้านก็มีอำนาจนิติบัญญัติที่จะเสนอกฎหมาย งั้นการที่ท่านจะปัดตกท่านมีอำนาจก็จริงนะครับ แต่ว่าท่านต้องให้เหตุผลด้วย อย่างน้อยท่านต้องตอบให้ได้ว่า แล้วพรบเดิมมันดีกว่าพรบใหม่อย่างไร ผมได้ชี้เห็นปัญหานะฮะ แล้วก็บอกแล้วว่าพรบใหม่มันดีกว่า มันจะแก้นู่นแก้นี่ แก้เชิงโครงสร้างอย่างไร งั้นถ้าท่านบอกว่าท่านไม่เอาของใหม่ อยากเอาของเก่า ท่านก็ต้องตอบให้ได้ครับว่าพรบเดิมดีกว่าร่างพรบใหม่อย่างไร นะ อันนี้ก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ไปช่วยกันจี้ถามด้วยครับ จะมาปัดตกแบบไร้เหตุผลแบบนี้มันไม่ได้นะครับ ต้องไปหาเหตุผลมาว่า ทำไมถึงจะเป็นไปปัดตก หรือว่ามันเป็นแค่เป็นของพรรคก้าวไกล ประเด็นที่2นะครับรัฐบาลควรคิดแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างมิใช่เพียงปะผูปัญหาแล้วหากินกับค่าหัวคิวของโครงการไปวันๆดังที่นายเศรษฐาเคยประกาศไว้ตอนหาเสียงว่าเหนื่อยยากขนาดนี้ผมไม่เอากระทรวงดีๆไปให้พวกแม่งหรอก ท่านจำกันได้ใช่ไหมครับ เจตนาของการพูดประโยคนี้คืออะไร และทำไมถึงไม่คิดแก้ปัญหาเชิงโครงสร้าง ประเด็นที่3นะครับอย่าเอากระทรวงคมนาคมไปเป็นคลังแสงสุริยะให้พรรคการเมืองนะครับ ไม่ใช่จะหักหัวคิวกินกันหากินกับค่าก่อสร้างอะไรต่างๆหากินกับสัมปทานต่างๆแต่ท่านควรกระจายอำนาจและเม็ดเงินสู่ท้องถิ่นอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมและแน่นอนถ้าท้องถิ่นมีการทุจริตคอร์รัปชันอะไรกันนะฮะก็ต้องตามไปตรวจสอบแก้ไขนะครับแต่ไม่ใช่ว่าอยู่กับส่วนกลางแล้วมันไม่มีนะ ประเด็นที่4นะครับประเด็นสุดท้ายที่อยากฝากไว้ก็คือพรรคก้าวไกลเราพร้อมถกเถียงและลงรายละเอียดในเรื่องของการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างพรบถนนนะครับคือรูปธรรมของการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเรามีร่างพรบที่จับต้องได้ ถ้าตรงไหนยังไม่ดีพอตรงไหนมากไปตรงไหนน้อยไปกระบวนการในสภาปกตินะครับพอรับหลักการวาระ1ก็ต้องเข้าวาระ2ก็ต้องดูในรายละเอียดมีตัวแทนจากรัฐบาลจากกฤษฎีกาจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องจะมาแก้และหรือแก้รายละเอียดมันแก้ได้หมดครับแต่ปัดตกแบบไร้เหตุผลไม่มาพูดกันมันไม่ได้นั้นท่านให้เหตุผลมาและก้าวไกลเราพร้อมที่จะถกเถียงในเนื้อหาสาระอย่างสร้างสรรค์ว่าอะไรดีกับประเทศนี้ ครับพรบนะครับถนนแก้ที่โครงสร้างอย่างเป็นรูปธรรม ขอบคุณครับมีคำถามไหมครับ
เรื่องนี้จะมีการเรียกร้องหรือมีการปรับแล้วเสนอเข้าไปใหม่ยังไงไหมครับ
ครับก็เรื่องนี้จริงๆเราได้ยื่นเข้าไปแล้วเนาะถ้าเกิด พี่น้องสื่อมวลชนไปช่วยกันนะครับทำให้นายกเนี่ยพูดถึงเหตุผลนะว่า เหตุผลอะไรมันไม่ดียังไงมันปรับแก้ได้ครับเพราะกระบวนการในสภาก็มี3วาระอยู่แล้ววาระที่1คือโหวตกันในสภาใหญ่ก็ให้อภิปรายให้ความเห็นและถ้ารับหลักการก็จะตั้งกรรมาธิการขึ้นมานะฮะกรรมาธิการก็ประกอบด้วยตัวแทนของทุกพรรคการเมืองมีจากนักกฎหมายของกฤษฎีกามีผู้แทนอย่างกรณีนี้ก็จะมีกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทอะไรต่างๆเข้ามาด้วยนะฮะแล้วเราก็มาดูกันว่าในเนื้อหาสาระเนี่ยอะไรที่มันมากไปอะไรที่มันน้อยไปแบบไหนสมควรแต่นี่การที่ปัดตกคือไม่ได้เข้าพิจารณาเลยนะครับโดยไม่มีเหตุผลแบบนี้มันไม่ใช่ระบบประชาธิปไตยที่ดีครับเราควรจะต้องมาถกเถียงกันด้วยเหตุด้วยผลนะแล้วอย่าลืมว่าจริงๆรัฐบาลก็ครองเสียงข้างมากอยู่แล้วนะฮะถ้าจะโหวตคว่ำในสภาหรือว่าจะแก้ในกรรมาธิการตามใจเสียงข้างมากมันก็สามารถทำได้แต่มันต้องมีเหตุผลครับ
ในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมามีประชาชนสัญจรใช้ถนนกันเยอะ ตรงนี้ครับถ้ามีพรบถนนเนี่ยมันจะไปเสริมสร้าง ยังไงบ้าง
ครับก็ อย่างที่เราได้เดินทางช่วงสงกรานต์นะก็จะมีอุบัติเหตุอะไรต่างๆเราเจอถนนเป็นหลุมเป็นบ่อถนนไม่เรียบอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นการที่เรากระจายอำนาจไปอยู่ที่ท้องถิ่นนะครับแล้วก็ท้องถิ่นเนี่ย เรามองไปถึงขั้นเลือกตั้งนะฮะเลือกตั้งผู้ว่าจริงๆเรามีนายกอบจอยู่แล้วที่มาจากการเลือกตั้งแต่ว่าอำนาจน้อยมากจริงๆ2โครงสร้างนี้ควรที่จะถูก merge เข้าด้วยกันแล้วก็เกิดความลับทั้งผิดทั้งชอบนะให้ในท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่พูดง่ายในแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาไปดูว่าเส้นไหนเขาควรจะใช้งบประมาณไปกับการซ่อมถนนก่อนไม่ใช่อยู่ในระบบมือใครยาวสาวได้สาวเอารวมถึงถ้าจะสร้างถนนใหม่ก็ควรจะสร้างแบบสร้างให้เป็นเมืองนะฮะค่อยๆตีกริดทุก200เมตรอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบ พอส่วนกลางทำก็ไปหาสร้างบายพาส10กิโลเมตรนะแล้วก็ปล่อยให้เมืองมันไปโตตามยถากรรมที่บายพาส10กิโลเมตรแล้วมัน ก็เกิดการกระจัดกระจายอย่างที่โชว์ในภาพในเรื่องของ road hierarchy ครับ
ค่ะสอบถามเรื่องกรณีการที่มีกระแสเรื่องของยุบพรรคก้าวไกลอะค่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ครับก็เรื่องนี้อย่างที่เป็นข่าวเป็นประเด็นเนาะ แต่ปากกาอยู่ที่เขานะครับผมในฐานะผู้แทนราษฎรนะครับเราก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในทุกๆวันนะครับ ผมและเพื่อนสสของพรรคก้าวไกลต่างๆเราก็ถือว่าณวันนี้เราต้องทำให้ดีที่สุดส่วนอะไรที่เรา control ไม่ได้นอกเหนือจากการควบคุมของเรา ก็คงจะต้องให้พี่น้องประชาชนได้เห็นนะครับแล้วก็ ในอนาคตถ้ามันเกิดเหตุการณ์นั้นจริงๆนะก็คงจะให้การสนับสนุน พรรคที่พวกเราจะไปอยู่หรือพรรคที่พวกเราสนับสนุนนะครับแต่เรา control ไม่ได้อย่างไรก็ตามในเชิงกฎหมายเราก็พยายามสู้อย่างเต็มที่แล้วเราก็ยังมีความมั่นใจอยู่นะครับว่าจริงๆแล้วไม่น่าจะมีเหตุผลเพียงพอที่จะยุบพรรคได้นะครับ
อาจารย์สุรเชษฐ์อยู่มาตั้งแต่สมัยพรรคอนาคตใหม่แล้วทีเนี้ย เรื่องนี้ครับภายในพรรคก็บอกว่าหลังสงกรานต์น่าจะมีความคืบหน้าตอนนี้ครับภายในพรรคคุยกันว่ายังไงบ้างครับภายในสสเองหรือภายในกรรมการบริหาร
ครับก็จริงๆในพรรคเราก็มีการแบ่งงานกันทำอย่างเป็นระบบนะครับอย่างเรื่องนี้ ในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาจริงๆตั้งแต่ก่อนสงกรานต์เพียงแต่ว่ามันติดงบประมาณ วาระ2เนาะแล้วก็ติดช่วง152อะไรมาต่างๆแต่ผมก็ดูในเรื่องนี้นะเรื่องกฎหมายก็จะมีคนดูนะแล้วเราก็มาแจกแจงทำความเข้าใจแต่ว่าตอบคำถามก็คือ ต่างคนต่างทำหน้าที่แล้วก็ทำทุกวันให้ดีที่สุดเต็มความสามารถของพวกเราครับ
ขวัญกำลังใจภายในพรรคเป็นไงบ้างครับสสใหม่กับสสรุ่นเดิม
ดีครับดีเยี่ยมทุกคนเข้าใจในบริบทของการต่อสู้แบบพรรคก้าวไกลที่เราเอาพี่น้องประชาชนเป็นตัวตั้งนะครับแล้วเราก็คิดว่าน่าจะมีคนได้เห็นได้สัมผัสได้นะครับว่าเราเอาประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นตัวตั้งจริงๆนั้นในเรื่องของกำลังใจก็ทุกคนก็ยังมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนในทุกๆวันที่เรายังอยู่ครับ
แสดงว่าเรามีลู่ทางใหม่หรือว่าพรรคใหม่ที่ เตรียมไว้แล้วหรือเปล่าคะ
ครับก็คงจะต้องเตรียมแผน B แผน C ไว้นะครับเพราะว่าบ้านเมืองมันไม่ยุติธรรมมันเป็นแบบนี้แต่ว่าเราก็ยังทำทุกวันให้เราดีที่สุดแล้วเราก็ไม่ได้อยากให้พรรคก้าวไกลโดนยุบแล้วเราก็เชื่อว่าถ้าตัดสินกันด้วยเหตุด้วยผลอะไรจริงๆเนี่ยมันไม่ควรนะครับแล้วก็จริงๆยุบพรรคเนี่ยสำหรับ ส่วนตัวผมมองว่า มันเป็นเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชนการที่จะ คบกันเหมือนเราจะคบกันเป็นเพื่อนมันไม่ควรจะมีพ่อรู้ดีที่ไหนบอกว่าห้ามคบกันเนาะเพราะฉะนั้นเสรีภาพในการคบกันเป็นเพื่อนอุดมการณ์เหมือนกันมองอะไรเหมือนกันแล้วรวมตัวเป็นพรรคการเมืองเนี่ยมันไม่ควรจะถูกยุบนะครับมันควรจะ ถ้าอุดมการณ์นั้นไม่ดีหรือว่าใครในพรรคไม่ดีจะแตกเป็นพรรคใหม่ประชาชนลดความนิยมมันต้องให้เกิดขึ้นตามธรรมชาติไม่ใช่แค่มีพ่อรู้ดีไม่กี่คนสั่งว่าอุ๊ยห้ามคน14ล้านคนนี้มาคบกันเป็นเพื่อนมันไม่ควรนะครับ
ขอสอบถามเรื่องประเด็นการความคิดเห็นการปรับครม.อะค่ะของที่มีกระแสว่าจะมีการปรับครม.เป็นเศรษฐา2อะค่ะในความคิดเห็นยังไงบ้างอะคะ
ก็อันนี้ได้ยินตามข่าวนะครับก็คงจะมีความเป็นไปได้สูงนะครับอย่างตอนอภิปราย152พวกเราก็ ตั้งคำถามกันในหลายเรื่องว่าอำนาจการตัดสินใจจริงๆแล้วอยู่ที่ใคร นะครับแล้วก็ทำเพื่อใครอยู่ นะครับ
อาจารย์ดูเรื่องของโครงสร้างเรื่องของคมนาคมเป็นหลักอันนี้ครับถ้ามีการปรับครม.มองว่าควรจะปรับในสัดส่วนของกระทรวงคมนาคมหรือกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับพวกโครงสร้างไหมครับ
ก็ จริงๆจริงๆควรจะปรับในแง่ของโครงสร้างเนาะแต่ผมว่าด้วยไอ้ระบบปัจจุบันแล้วก็มีคลังแสงจากค่าประมูลค่าจับฮั้วอะไรต่างๆเนี่ยก็ อาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนนั้นแต่นี่คือสิ่งที่เราเรียกร้องครับว่าคนที่มาดูแลกระทรวงคมนาคมเนี่ย ไม่ควรจะหากินไปวันๆนะแต่ต้องคิดแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างครับ
มองการทำงานของรัฐมนตรีสุริยะตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็
ประเมิน
มีอะไรใหม่ๆมาไหมล่ะครับ หรือที่โฆษณาไป20บาทตลอดสายจริงๆก็ไม่ได้20บาทตลอดสายจริงๆนะมันแค่2สายและ2สายนั้นเคยทำแล้วนะครับสายสีแดงสายสีม่วงไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับเพียงแต่ทำแก้เก้อแต่ที่เขาโฆษณาหาเสียงไว้จริงๆคืออะไรครับ20บาทตลอดสายทุกสายอย่างเช่นว่าซึ่งสายสีเขียวไปต่อสายสีน้ำเงิน20บาทอย่างไรก็ตามเขาก็ promise ไว้ว่าจะให้เกิดขึ้นภายใน2ปีนะนับจากวันตั้งรัฐบาลเราก็ยังติดตามตรวจสอบต่อไปนะครับว่าจะทำจริงได้หรือไม่อย่างที่เขาว่าแล้วก็อย่างที่ผมเคยอภิปรายไปตั้งแต่ตอนนโยบายรัฐบาลว่า มันทำไม่ได้และไม่ควรทำครับ อันนี้ย้อนกลับไปดูได้นะครับยังยืนยันทุกคำพูดเหมือนเดิมแล้วก็จริงๆตัวชี้วัดหนึ่งที่สำคัญและกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับคือสายสีส้มอันนี้อยากให้พี่น้องจับตาดูกันมากๆเลยนะครับสายสีส้มเนี่ยกำลังอยู่ในช่วง ที่จะเด้งกลับมาผ่านการพิจารณาจากศาลแต่ว่ามันมีส่วนต่างจากการประมูล2ครั้งถ้าจำได้ 68,000 ล้าน นั้นจะปล่อยไปหรือไม่และค่าผ่านทางจะเป็นยังไงถ้าเขาจะดำเนินการนโยบาย20 บาทตลอดสาย ในสายสีส้มด้วย อันนี้ก็ลากกันใหม่อีกยาวอะครับ
คิดว่าควรปรับครม.ในส่วนของกระทรวงคมนาคมด้วยหรือเปล่าคะในตำแหน่งรัฐมนตรีอะค่ะ
ก็สำหรับผมคิดว่าผลงานก็ไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันนะครับแต่อย่างที่บอก เหตุผลในการปรับครม.จริงอาจจะไม่ได้วัดกันที่ผลงานครับ
ถ้าเป็น พรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลเนี่ยค่ะคิดว่าจะมีการปรับครม.เหมือนกับ รัฐบาลที่ผ่านมาด้วยหรือเปล่าคะ
พรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาลนะมันเราก็เลย ถ้าเราจะปรับมันก็คงไม่ใช่ player ชุดนี้นะครับก็อันนั้นคงเป็นหน้าที่ของรัฐบาลคงไปก้าวก่ายยากแล้วก็เราก็ไม่ได้มีแผนที่จะไปร่วมรัฐบาลอยู่แล้วนะครับเราก็ติดตามตรวจสอบการทำหน้าที่ของทุกกระทรวงแต่ว่าเราไม่ได้คิดถึงขั้นว่าใครน่าจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงไหนอะไรต่างๆเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ในส่วนของรัฐบาลครับ
ค่ะ
ครับก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรยินดีสอบถามกันหลังไมค์จากนี้ได้นะครับขอบคุณครับ